ห่วยห่วย <laughs> แม่นหยังละบาดเนี่ย <laughs> โอ้ย ย่างแฮงบ่ได้เด้นี่ มันคือสะสู้สะสายแท้นี่เนี่ย แม่นหยังล่ะ โอ้ย เพิ่นว่าคนโชคดี เข้าป่าไปขี้กะพ้อเห็ดว่าซั่น <laughs> ผู้ใดพาเว้าพาว่าเนาะ เบิ่งดูบัดนี้แม่นหยังนี่พี่น้อง เห็ดละโงก โอ้ บ่แม่น เห็ดไคแหม นี่ เห็ดไคเด้นี่ นั่น ตะเปาะแตะแปะ พู้นน่ะ ป๊าด มันคือเกิดสะสู่สะสายยายยังไปแท้ มาทางนี้ก็มี พู้นน่ะ แม่มันนี่ โอ้ โถ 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 ค่อยๆ ยองเด้อ คันว่าจังซั่นจังซี่ ป๊าด โถ มันคือหลายแท้ทีนี่ กินเบิดบ่นี่ สองผัวเมียนอนนา พู้นน่ะ เห็ดไคแหมพี่น้อง โอ้ย มันคือเกิดสะสู่สะสายยายยังไปทั่วหม่องทุกบ่อนแท้ เอ้า มึงดูบาดนี่ โอ้ย เหลียวไปหม่องใดก็พ้อ นี่ นี่ โอ้ย เหยียบ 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 นี่แหม ป๊าดโถ พูด โถ โถ นี่ โอ้ย สิยองบ่ได้เด้อนี่ โอ้ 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 โอ้ย มันจะอื่นจะอ่อนทักทีเนี่ย ป๊าดโถ โอ้ย โอ้ย บ่เป็นตายองยาง ยางทายมั่วๆ บ่แม่นเด้นี่ บ่ได้ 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 เพีย เพีย อยู่ทางนอกพี้ก็มี แม่มันนี่ เออ บาดนี่ ป๊าด ถืออยู่นี่ก็มี ปื๊ด พี่น้องเอ้ย มองดูบาดนี่ <laughs> มันมาจังได๋ โอ้ย บ่อึดอยู่บ่อึดกินละวางซั่นคันจังซี่ ปัดโธ่ มันก็สิได้ผลตั๊ว 5-6 ปีมานอนนาจังซี่แหม ปาดโธ่ เหลือกินก็ขายตั๊ว เหลือขายก็แจกซะแล้ว เออ เอาบาดนี่ อันนี้ก็เว้าสู่ฟังซั่นดอกว่า <laughs> เบิ่งดูพุ่น ดอกพอจอไปแจ้ ตอนเที่ยงนี่บานเด้นี่ ซุปเห็ดไคเหรอพี่น้องเอ้ยนี่ เอา อันนี้ก็เว้าสู่ฟังซั่นดอกว่า ขอบคุณ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่ติดตามเด้อ ซ้ำนี่ล่ะ สวัสดีครับ